ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้ะ ขณะนี้เวลา8ประมาณ6โมง 6โมง นิดๆ เป็นไง มาม่าแต่เช้าเลยนะเด็กๆ ฟางยอดน้ำค้างทุกคน ฟางใหม่ข้าวใหม่มันก็จะหอมๆ เคี้ยวเพลินเลย นี่ ทุกคน อย่าลืม ใส่เสื้อห่มผ้าให้วัวนะ ปูฟาง ให้วัวให้ลูกวัว แล้วก็ ถ้าคอกไม่ชื้นก็ไม่เป็นไร แต่โดยปกติแล้วมันก็จะมีความเย็น อยู่รอบๆอยู่แล้วแต่แปลกนะทุกคนหน้าหนาวเนี่ย ถ้าสัมผัสลึกๆจริงๆแล้ว ดินมันจะอุ่น ดินมันจะอุ่น อร่อยไหมแม่พลอยเคี้ยวตุ้ยเลย วันนี้วันที่13ไหมทุกคน13 11ผลปรากฏว่า CC Winchester ตอง 9/9 นะทุกคน หมอแก้ไขข้อมูล พ่อ CC Winchester ตอง 9 เนี่ยไม่ได้นำเข้าแบบ ET นะทุกคนไม่ได้นำเข้าแบบย้ายฝักตัวอ่อนนะ เป็นการนำตัวเข้ามาเลย สอบถามทางหมอที่มา AI แล้วมาผสมเทียมแล้วว่า ซื้อเข้ามาตอนหย่านมเลย ซื้อเข้ามาตอนหย่านมเลยพอหย่านมก็นั่งเครื่อง จากอเมริกามาลงที่ประเทศไทยเลยทุกคน ก็เป็นของคนร้อยเอ็ดนี่แหละเป็นเจ้าของ เราดูผลงานนะทุกคนเพราะว่า ยังไม่มีผลงานในประเทศไทย ยังไม่มีผลงานในประเทศไทยแต่ถ้าสายวินนี่ก็สวยอยู่แล้วแหละทุกคน สายวินนี่ก็เท่าที่หมอติดตามผลงานแล้วก็ดูผลงานก็ สวยอยู่แล้ว สายวินเพื่อมาปรับปรุงพันธุกรรม ในฝูง รอชมนะทุกคน ก็ ใน ถ้าตัว CC Winchester ตอง 9/9 เนี่ย ก็น่าจะอยู่ ประมาณท้องที่รอเช็คสัตว์อยู่เห็นหมอบอกหมอ AI บอกมาว่าอย่างนั้นนะ ก็ รอดูผลงาน กำหนดคลอดก็ปีหน้า ประมาณปลายปลายเดือนสิงหา65นี่ มาตามกันดูทุกคน พันธุกรรมของพ่อและแม่ก็มีผลนะ พันธุกรรมของพ่อและแม่ก็มีผล ว่าไงสกาย เดี๋ยวหมอตัดสินใจในการทำเขานะทุกคน เดี๋ยว ต้องทำเขากุดเขา การกุดเขาก็ มีข้อดี หลายอย่างแล้วก็ ข้อเสียก็อาจจะทำให้ระบบประสาทแรกๆเราก็จะคิดว่าทรมานสัตว์ไหม ก็ข้อดีก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าเขายาว ก็จัดการยาก แล้วก็ในฝูงถ้ามีตัวที่มันมี ความเกลี้ยกล่อม ตัวที่ดุดุมันก็จะฟัดกันเอง อาจจะเป็นอันตรายต่อทั้ง ตัววัวและก็ตัวเจ้าของด้วย แล้วก็ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนทำก็คือถ้าวัวไม่มีเขามันจะดูไม่แก่ มันจะดูเหมือนหน้าเด็ก เหมือนวัวหนุ่มสาวอยู่อายุ เยอะแล้วก็จะดูไม่แก่ แล้วก็อีกประเด็นที่ทำให้หลายๆบ้านทำก็คือ คนนิยม ซื้อขายวัวที่กุดเขาไม่มีเขาก็เป็นการเพิ่มมูลค่า ในตัว ของวัวนั้นๆนี่ทุกคนเดี๋ยวอีก ธันวาก็น่าจะเห็นแม่พลอยเป็นสัตว์ละ ปกติแม่พลอยจะเป็นสัตว์อยู่ประมาณ3 เดือน3 เดือนบวกลบเป๊ะเลยทุกคน ก็เดี๋ยวหมอจะเอา DB ลองดูว่า DB ตัวไหนเข้า DB ก็จะดึงยาว นี่แหละเหมือนอันดามันอันดามันก็จะได้ยาวแต่เดี๋ยวเนื้อเขาก็จะออกทุกคนนี่สตาร์ครบ1 เดือนแล้วทุกคน วันนี้ คลอดวันที่13คลอดวันที่13เดือน10ปี64วันนี้วันที่13เดือน11ปี64นี่ เห็นนะ ลำตัวยาว จากแม่ที่มันค่อนข้างที่จะสั้น โครงสร้างมันเล็กแต่ส่งลูกดีมากแม่พลอย แต่ดูโครงสร้างลำขา ของลูกวัวสองตัวเนี้ย เห็นไหมเห็นต้นขาไหม ไม่ได้เอา ผ้าขึ้นนะทุกคนมันก็จะมืดๆหน่อย นี่ ถ้าโครงสร้างลำขานี่เห็นไหมทุกคน นี่ลงมา เหมือนของถุงเงินเนี่ย ก็ ช่วงนี้อากาศเย็นนะทุกคนแล้วก็มีลมด้วย ก็ระวัง ก็ ข้าวใหม่ปลามัน ฟางใหม่หอมๆถ้าให้กินตอนเช้าๆเลยมันจะหอมมากทุกคนแล้วฟางมันจะอ่อนนุ่ม เพราะว่ามันโดนน้ำค้างมา แต่คนที่เอาให้ก็จะไม่อยาก ก็ไม่อยากหอบบ้านเราจะไม่อยากหอบนะเพราะว่าฟางมันจะออกเปียกๆแต่ว่าดีนะทุกคน ให้เช้าๆฟางมันอ่อน นี่แหละทุกคน ก็ อีก2 เดือนก็รอลุ้นนะทุกคนนี่อีก2 เดือนก็รอลุ้นเหมือนกันว่าคริสตัล ท้องไม่ท้อง ถ้าท้องเราก็จะได้ ของฝากจากไดมอนด์ ไดมอนด์เป็นลูกของแม่พลอย X กับพ่อ CY096 ก็ส่งต่อไดมอนด์ไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อนะมาชมผลงาน ขอให้ใช่ขอให้โดนนะจ๊ะ ว่าไง กินกันไม่สนใจเราเลย สุดยอด เคี้ยวตุ้ยๆเลย